สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องน้องลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ นี่วันนี้มาหาคุณยายนะคะ คุณยายคนสวย นี่ค่ะกินหญ้าคนสวย โอ้ยแดดส่องนะคะ บ้านคุณยายของเรา ช่วงเช้าๆ ยายจ๋า สวัสดีค่ะเร็วคุณยายเร็ว <laughs> กินด้วยหลับด้วยหรือเปล่านี่ ยายกินด้วยหลับด้วยเลยเนาะคุณยายค้างแล้ว ยายจ๋ามาเร็ว สวัสดีค่ะ นี่เลยเนาะกลางคืนให้นอนคุณยายนอนน้อย นี่ ฟังเสียง มาเร็วยายมาโอ้คุณยายหูดีมากๆเลยนะคะ ได้ยินเสียง เหมือนคอยระแวง คุณยายเป็นช้างที่แบบหูดีมากนะคะ นี่ได้ยินเสียงนะคะ มีพี่ควานเปิดดนตรีไว้ แดดส่องร้อนไหมนี่ ร้อนไหมคะคุณยายจ๋าแดดส่อง โอ้ย ช้าๆแต่ได้ตลอดนะคะ คุณยายกินช้าแต่ว่าได้ตลอด ดูคนสวย ดูงวงนะคะ ดูงวงวางไว้แล้ว โอ้ยเมื่อย <laughs> เมื่อย ยกงวงไม่ขึ้นแล้วค่ะ หนังท้องตึงหนังตาหย่อนแล้วคุณยายง่วงแต่เช้าเลย ร้อนไหมคะ ไปหาน้องลำพูนไหม นี่ดูขานะคะ ดูท่ายืนก่อน ดูท่ายืนของคุณยายเรา มาแอบส่องคุณยายคนสวย นี่ อร่อยไหมคะ มัมมัมแล้วคุณยาย โอ้นะคะคุณแม่จ๋า คุณยายคนสวย บ้านหลังเล็กไปนิดนึงเนาะนะคะ ถ้าร่มใหญ่กว่านี้คุณยายจะได้ไม่ร้อนนะคะ นี่ร่มเล็กไปนิดนึง แดดส่องเลยนะคะ ช่วง ด้านหน้านะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามคุณยายของเราด้วยนะคะ เอ็นดูคุณยายของเราด้วยนะคะ คุณยายฟ้าใสนะคะ สวัสดีค่ะ